วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม ประเพณีเป็นเหตุให้เข้าใจผิดได้ แต่บางสถานที่มีประเพณีไม่เหมือนกัน ก็เป็นเหตุให้เข้าใจผิดพลาดได้ เช่น ในกรณีของคนไทย ถ้าพระยืนอยู่ โยมนั่งถือว่าแสดงความเคารพแล้ว ปัจจุบันมีพระธรรมกถึกหลายรูปไปแสดงธรรมตามที่ต่างๆ ยืนบรรยายธรรมบนสแตน แท่นยืน โยมก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ฟังธรรม ดูแล้วเหมือนจะถูกต้อง แต่ก็ไม่ถูก ทำให้ต้องอาบัติตามสิกขาบทที่กล่าวมาแล้วนี้ ถ้าพูดถึงทางพระธรรมวินัยแล้ว การยืนฟังธรรม ถือว่าแสดงความเคารพ เช่น พระยืนแสดงธรรม โยมต้องยืนฟังธรรม ถ้าพระนั่งแสดงธรรม โยมจะนั่งฟัง หรือยืนฟังธรรมก็ได้ ถือว่าแสดงความเคารพ เหตุผลที่กล่าวมานี้ จึงพอสรุปได้ว่า พระภิกษุคือผู้นำทางศาสนา เป็นหัวหน้าของพุทธบริษัททั้งสี่ เมื่อเห็นญาติโยมทำอะไรไม่ถูกไม่ควร ต้องเอาธุระแนะนำหรือพร่ำสอน ชี้ผิดชี้ถูก ตามเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ เช่น บอกโยมว่า โยมต้องการรับพรฟังธรรม ให้ยืนขึ้น ถ้าโยมนั่งพระยืน ถือว่าไม่เคารพธรรม เป็นต้น ในสมัยปัจจุบันนี้ มีพระบางรูปไม่รู้วินัย เมื่อโยมใส่บาตรเสร็จแล้วก็ให้พร ฉะนั้นโยมควรยืนประนมมือรับพร ด้วยการทำอย่างนี้ ก็ชื่อว่าช่วยเปลื้องท่านให้พ้นจากอาบัติ และโยมก็ได้ชื่อว่าแสดงความเคารพพระสัทธรรมด้วย ถ้าศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจดีทั้งพระและโยม ก็จะปฏิบัติได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย สะดวกยิ่งขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีงาม ให้อนุชนรุ่นหลังได้ประพฤติตามสืบต่อไป